สวัสดีครับ วิทยาเกษตรสายเลือดใหม่ครับ บ่ได้กรีดมาอาทิตย์หนึ่ง มากรีดมื้อนี้ โอ้ ออกดีคือเก่าครับ ตายเครื่องปูแล้ว ยังไหลอยู่ หยอดก็ประมาณ 10 โมงเช้า ส่วนสิฮอดเวลาหยอดก็เต็มโปพอดีครับ ฝนตกหลายมื้อ เป็นอาทิตย์เลยครับบ่ได้กรีด มากรีดมื้อนี้ยางก็ยังออกอยู่ ต้นนี้บ่ออกจักเที่ยก็ออกอยู่ครับ เกือบครึ่ง ฝนตกมาก็ได้น้ำ ยางก็มีผลผลิตออกมาให้หลาย มีดแรกครับ พอได้อยู่ หลังจากเว้นไปอาทิตย์หนึ่ง ยังบ่มีท่าทีว่าสิเซาไหลเทื่อครับ ผมก็ได้ทายา ทาปุ๋ย ทาปุ๋ยทางหน้า มีธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ยางก็ออกดี หยดใหญ่ เม็ดใหญ่ น้ำยางข้นครับ ออกดีก็เสียแต่ราคาลงซ้ำ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ